น้องวัวคลอดลูกใหม่มดลูกอักเสบ รักษาด้วยวิธีไหนมาดูกันค่ะ วัวแต่ว่าไม่ต้องเกิดโรคแล้ว วันนี้ได้รอกกัน น้องวัวมดลูกอักเสบสังเกตอย่างไร มีเลือดออกทางอวัยวะเพศนะคะ มาดูวิธีรักษาแบบไหน วัวมดลูกอักเสบนะคะทำการล้างมดลูกค่ะ แล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบ ซึ่งสัตวแพทย์มาฉีดให้เรานะคะวันนี้ น้องวัวคลอดใหม่ค่ะ ค่ะวัวมดลูกอักเสบนะคะ จะเกิดขึ้นภายในโพรงมดลูกเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย หรือเกิดขึ้นเองภายในร่างกายของสัตว์ค่ะ หรือสัตว์ที่นอนโคลนนะคะ สังเกตอาการมดลูกอักเสบเรื้อรัง จะมีเมือก ขาวขุ่นปนออกมานะคะ เขาไม่ได้ไหลตลอดเวลาค่ะ สังเกตได้ตอนที่วัวเขาจะเป็นสัตว์หรือ พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะ ถึงจะผสมพันธุ์ไปก็ไม่ติดเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาค่ะ อย่างนี้ต้องตามสัตวแพทย์มาฉีดยาให้เขาก่อนนะคะ ซึ่งแม่บูเองก็ได้เจอกับตัวเองค่ะ แม่วัวหลังคลอดนะคะ หลังจาก สิบถึงสิบห้า วันแม่วัวของเราจะขับน้ำกาวปลาออกมาค่ะ จะมีเมือกปนเลือดนะคะ ก็ได้ฉีดยาแก้อักเสบ ให้แม่วัวไปค่ะ แม่วัวไม่เจ็บ แล้วเราก็จะได้ น้ำนมที่ดีค่ะ แม่วัวก็จะได้แข็งแรงและกินหญ้า ดีมากเรามาดูแม่วัวหลังคลอดกันค่ะ